หำน้อย คนผู้ใหญ่หำน้อยบ่ได้เมียเทียครับ
เลลา channel เย้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel สาระดีๆหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์กับพวกเรานะครับเรรัน Channel นะครับ เอามื้อนี้ครับสีผ้าแวะมา ตัดกล้วยหอมทองที่ปลูกไว้นะครับพี่น้อง อันเก่าล่ะมีหาต้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสีขยายแล้วบาดเนี่ยที่เด็ดเลยนะครับ ในแท้ กล้วยหอมทองนะครับ เครือไงครับหวีไงครับนี่ครับสุดยอดเลย นะครับมีอีกอยู่ทางนี้ นะครับเอาไปขยายต่อนะพี่น้อง นะครับผม มีบ่หลายครับมีหาต้นตอนนี้สิขยายได้เป็น สิบกว่าต้นแล้ว นะครับผม ฮะใครว่าตัดกันเลย
นี่เราไปตัว
ครับผม
ผิดด้วยไหน
ครับทีมงานครับฮะ ตัดเลย อันนี้เสี้ยนไก่ครับเสี้ยนโต้งครับเสี้ยนไก่ <laughs> ฮะ
ระวังเด้อ
จับไปดีเด้อ
เดี๋ยวเราอันยังไม่คำ
หับ หับซอยกันเด้อเอา
ไปเลย
เอาไอ้ปอยเราเด้อ
ไปเลยครับไปเลย
แมนบ่แมนบ่
ไปเลยครับ
โอเคโอ้สวยงามสวยงาม เอาไปตัดล่างวันนี้พี่น้องโอ้ หวีง่ายครับ ครับผม สุดยอดเลย ฮะไปแยกล่างต่อดี
สองมีแล้วไม่ไผเสีย
ตัด แจก
ตัด
ตัด
พี่น้อง
ได้ไหนเรา
จังไดตัดงาม
นะครับ
ตัดได้ไหนเราบัดเนี่ย
บอกขายนี่นี่จัดตัดสินี่
มันถึงแล้ว
ไอ้ปังหันไปเล่า โอ้ยออกบ่เนาะ โอ้ยมีไงครับ
โอ้ สุดยอดเลย นี่ครับของบักกะตายครับ หำน้อย หำน้อย คนผู้ใหญ่หำน้อยก็ได้เมียเทียครับ นี่อันนี้
ได้รอแล้วเขาแล้วเขาอีดีเด้
เอ๊ะเขาต้องตัดให้มันเป็นมันต้องมีวิธีด้วยนี่แหม
เรียกมันก็
สุดยอดสุดยอด
บาดเรียกก็ธรรมดา
ไปมาอยากตัดตัดนะ
โอ้ ได้ดิ ฮะ อ๋อตี
บาดเรียกมันก็ธรรมดา
นี่ครับสุดยอด
บาดเรียกมัน
นี่ตัดแล้วโอ้อันนี้ขนาด หวีอยู่ลางๆนะครับหวีที่หกที่เจ็ด ง่ายขึ้นเรื่อยๆแจกอย่างเดียวครับพี่น้อง
โอ้ไว้กันไปได้ไหม แยก
เอาเครื่องแรกแจกพี่น้องก่อนครับ
Okay.
อ่า
ตัวเลยระวังเด้อ
นี่ครับยากน้ำตัดครับเพราะว่าเฮ็ดกันไม่เป็นครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โอ้ เออเออเอา ได้แล้วได้แล้วเสียงมา โอ้ล่างล่างล่าง
เต็มกะละมังเว้ย
โอ้เต็มกันละมั้งมือหลังต้องหากระมังไหมพี่น้องเอ้ย ดีใจหลายปลูกกล้วยหอมได้โอ้โอ้เละ
โอ้เดี๋ยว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 
เออเออมันปาดแบบนี้แหละอีหลี
พี่ตัดออกไปพร้อมที่ลานพี่
แมน บัดไดอ่ะ
เอาพี่
เอาอย่างนี้
แมนแมนตัดออกมาได้เออเออ
เรามันจะคอยสิเป็นอันนั้นหลาย
ตายจับไว้ให้ไอ้โต้ง
ตรงนี้ไปตัดเนี่ยหลายตัดอันแค่กลางๆมัน
ครับ ครับน้อยๆระวัง แล้วสรุปบีสุดท้ายก็มาถึงโคราชนะครับ นี่ มาถึงบ้านยายที่โคราชนะครับ นี่ กล้วยหอม นะครับ แจกฟรีเหมือนแล้วเครือต่อไปค่อยวากันไหมครับ ขายถูกเหมือนแจกฟรีครับนี่ นี่หนูทุนตื่นแล้วพ่อเอากล้วยมาฝากนี่ไง
ยามีทำไมอ่ะ